สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ GOTJISIRI CH Channel ครับนำท่านผู้ชมทุกท่านชมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษในเวอร์ชั่น FIFA 20 กันนะครับ มาดูเกมในคู่นี้กันนะครับเลสเตอร์ซิตี้ครับ เปิด King Power Stadium ครับ ต้อนรับการมาเยือนของ Brighton and Hove Albion นะครับ วันนี้ในส่วนของการบรรยายท่านผู้ชมอยู่กับผมแอดมินก็จินะครับทำหน้าที่เป็นผู้บรรยายนะครับ ช่วงที่ไม่มีบอลอาชีพทำการแข่งขันก็มารับชม FIFA 20 ทางช่องก่อนแล้วกันนะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ช่อง GOTJISIRI Channel ด้วยนะครับ อ่าครับเดี๋ยวเรามาดู line up สิบเอ็ด ตัวจริงครับ เริ่มฝั่งเลสเตอร์ครับ ประตูเป็นแคสเปอร์ชไมเคิลครับ แผงหลังก็จะมีทางด้านจอห์นนี่เอแวนส์เคคาโซยุนชูไรอันเบนเน็ตนะครับ แล้วก็กลางรับเป็นทางด้านวินเฟรดเอดิดี้นะครับ แล้วก็กองกลางวันนี้ใช้ทางด้านเป็นชิลเวล เรคาโดเปเรล่านะครับ เจมส์เมดิสัน ยูริเทอร์มันส์นะครับและหน้าเป้าเป็นวาร์ดี้กับอาโยเซเปริสนะครับ มาในระบบสี่อ่า สาม หนึ่ง สี่ สอง หรือจะเป็น สาม ห้า สอง ก็ได้นะครับ ส่วนฝั่งไบรตันครับ ประตูเป็นแมทธิวไรอันครับ แผงหลังก็มีแดนเบิร์น อดัมเว็บสเตอร์ ลุยส์ดัง มาตินมันโตยาแดนกลางเป็นเดวิดป๊อปเปอร์ เดลสตีเฟน ปัสซาลคอส ซอริมัส และหน้าเป้าใช้นิวโมเปคู่กับทางด้านอารอนคอนนอรีนะครับ อันนี้ก็มาในระบบ สี่ สี่ สอง นะครับ
Thank you for attending the King Power Stadium.
ของจริงคู่ นี้เนี่ย
Enjoy the match.
ถ้าตามโปรแกรมที่ไม่ถูกเลื่อนการแข่งขันออกมานี่จะเป็นเกมนัดที่ สามสิบเอ็ด นะครับ ซึ่งตอนนี้เลสเตอร์อันดับที่สามครับ ห้าสิบสาม คะแนนครับ เก็บไปได้ก็ลุ้นพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ ส่วนไบรตันอันดับ สิบห้า ครับ ยี่สิบเก้า คะแนนครับ ก็อยู่ในกลุ่มเสี่ยงพื้นที่สีแดงอยู่นะครับ แต่ว่าคะแนนนำโซนอันตรายเนี่ยสองแต้มเอ่อสองแต้มเท่านั้นนะครับ ก็ยังต้องลุ้นต่อไปนะครับ ว่าจะอยู่รอดได้หรือไม่อ่าครับ มาดูเกมพวกนี้กันบอลอยู่ที่เมดิสันนะครับ วาร์ดี้ วาร์ดี้ไหลได้ครับ ชิลเวล เมดิสัน อาโยเซเปเรส ชิลเวลหักข้อล้ำหน้าก่อนละครับนี่ครับจังหวะจิ้มของอาโยเซเปเรสนะครับแม่ตำแหน่งการยืนเกือบจะเท่ากันนะแต่ว่ามีลำตัวครับที่ล้ำหน้าครับ บอลของไบรตันครับแดนเบิร์น สั้นๆกับเดลซีเฟนส์ ป๊อปเปอร์ จิ้มมาที่นิวโมเปโมเปแล้วไหลสั้นๆกับตอนนี้ป๊อปเปอร์ <laughs> ต้องปัดทิ้งแล้วครับเชไมโคว่าถือว่าเป็นการเซฟครั้งแรกของเกมนี้ครับของแคสเปอร์เชไมโคครับ ลูกยิงของ เดวิดป๊อปเปอร์พยายามจะมาบล็อกครับเมทิสันแต่บอลออกจากเท้าไปแล้วครับบอลเรียดแล้ว แต่ว่าพุ่งปัดทิ้งได้ทันแล้วครับแคสเปอร์ชไมโคลูกเตะมุมของไบรตันนะครับ ปาซากรอสครับเปิดเสาแรก โขกทิ้งออกมาได้ครับโดย เอ็น ดี ดี แถวสองเป็นเดลซีเฟนเก็บได้เว็บสเตอร์ให้มาวิสดัง อารอนคอร์ดลี่จิ้มจิ้ม จังหวะนี้น่าจะ ฉลับนะครับ ลูกยิงของนิโมเป ลูกเตะมุมของไบรตันนะครับ เปลี่ยนฝั่งครับเป็นทางซ้ายโดยโซลิมัช เล่นสั้นกับปาสกรอสเปิดยัดเสาแรก ยังได้อยู่ดังให้มาคอนโนลี่ ยิงลูกนี้ หลุดกรอบออกไปครับโอ้โห กลายเป็นทีมเยือนที่ได้ มีโอกาสทำประตูต่อเนื่องครับแต่ยังไม่ได้นะครับลูกยิงของอารอนคอนโนลี่ ตั้งใจบรรจงเสาแรกครับแต่ว่าไม่เข้ากรอบ เทเลมันส์ ย้อนกลับไปที่อีเวนส์ เปิดมาครับติดดิสดัง เดคาโดครับของตั้งมาตรงกลาง เอ็น ดี ดี ทางซ้ายชินเวลย้อนกลับมา เอ็น ดี ดี วาดี้อาโยเซ่ตอกส้นให้เมติสันเมติสันพยายามจะไปเองก็ โดนดักโดยอดัมเว็บสเตอร์ครับบอลที่แมทธิวไลอันแดนเบิร์นย้อนไปที่ แมตต์ไรอันอีกครั้งหนึ่งลูกนี้ก็หัวทิ้งก็ออกข้างครับเป็นลูกทุ่มของเลสเตอร์ ตั้งกันไหมครับเลสเตอร์เอดิตี้อู้จ่ายลูกนี้มาสั้นไปครับ กลายเป็นของทางไบรตันบัสซากรอสคอนเนอรี่งัดมาทางซ้ายโซลิมัสพยายามจะกระโดดหนีเทเลมันได้ด้วยคอนเนอรี่โมเป้ให้อารอนคอนอรี่ยิงติดบล็อก อีแวนส์ มาที่ดิคาโดครับอีแวนส์ เทเลมันส์ ดิคาโดย้อนไปที่อีแวนส์หัวทิ้งออกมาครับข้างหน้าก็ อือหือแต่ว่าโชคดีที่ว่า บอลโดนมอนโตย่าแล้วออกข้างเลยครับกลายเป็นลูกทุ่มของเลสเตอร์ วาร์ดี้ครับย้อนมาเอ็นดีดี อาโยเซ่อาโยเซ่เปเรสพยายามไปเอาทางขวาทางขวาเป็นริคาโดหักมาให้อาโยเซ่อืมลูกนี้มา ยิงไม่ถนัดครับอาโยเซ่เปเรส แฟนเลสเตอร์เหมือนจะโห่แล้วครับโอ้โหจังหวะเข้าบล็อกเมื่อสักครู่นี้เนี่ยน่าจะฟาวครับแต่ผู้ตัดสินปล่อยครับ เป็น เกมเดินต่อครับอืมอีแวนส์ไปฉกได้ย้อนมาเทอร์มันส์ อีแวนส์ คู่นี้นี่เกมแรกที่เจอกันที่เอเม็กซ์สเตเดียมนี่ เลสเตอร์บุกไปชนะไบรตันได้ สองศูนย์ นะครับ และถ้าฤดูกาลที่แล้วนี่ เลสเตอร์ชนะไบรตันได้ สองหนึ่ง นะครับ แล้วสถิติที่เจอกันเนี่ย ห้าเกมหลังสุดเป็นห้าเกมล่าสุดเลยนะครับถ้านับในเฉพาะลีกสูงสุดที่เจอกันนะครับ ไบรตันไม่สามารถชนะเลสเตอร์ได้เลยครับทั้งห้าครั้ง ตั้งแต่เลื่อนชั้นขึ้นมานะครับ แต่ก่อนหน้านั้นนี้ก็จะมีในลีก เดอะแชมเปี้ยนชิพลีกรองนะครับที่ทั้งคู่เคยเจอกันนะครับ วาร์ดี้ให้เทอร์มันวาร์ดี้ไปเองครับ ไปไม่ได้ เว็บสเตอร์ครับไปที่แดนเบิร์น ปาสครอสย้อนไปเว็บสเตอร์เปิดมา โมเปมงให้ปาสครอสโมเปอีกครั้งหนึ่งโมเปออกขวาป๊อปเปอร์โมเป ป๊อปเปอร์เข้าในครับคอนเนอรี่ไหลติดเมดิสัน แม่น้ำหนักยังขาดขาดกันเกินครับ เอ็นดีดีย้อนกลับไปที่เบนเน็ต เมดิสันให้เบนเน็ตอีกครั้งครับเมดิสัน ยังขึ้นหน้าไม่ได้วางยาวครับเบนเน็ต ติดเว็บสเตอร์ มาที่ซีเฟนส์ คอนเนอรี่จิ้มจิ้มมาที่โซลิมัสอาร์ฟโซลิมัสย้อนมาที่คอนเนอรี่หักพ่อมาติดเมดิสันจังหวะวิธีสุดท้ายเลยนะครับ เกือบได้ง้างเท้าไปแล้วครับเมื่อสักครู่นี้นี่ ซอนยุนชูครับวางยาว อาโยเซ่มงตั้งให้วาร์ดี้จ่ายก็ติดปัสเซลกรอสครับโอ้ ติดขัดทั้งสองทีมนะครับจังหวะจ่ายพื้นที่สุดท้ายนี่ อ่าครับบอลของ คอนนอรี่ไปไม่ได้ครับ อ้าวจ่ายเสียซีเฟนเก็บได้อ่ะโมเปให้อารอนคอนนอรี่ให้มาก็ติดอีแวนส์ครับ แค่จังหวะจบก็ เอลอีแวนส์โอ้ เดี๋ยวจังหวะนี้มา อย่าทิ้งออกข้างครับกลายเป็นลูกทุ่มของ ไบรตันคอนนอรี่ทุ่มมาให้โซลิมัส ติดเทอร์มันส์ ริคาโดครับเทอร์มันส์ จิมมาริคาโด เอดิดี้ครับอาโยเซเปเรส เมดิสัน บอลตรงกลางนะครับวาร์ดี้ อืมมงนี้โอ้จ่าย แบบพื้นที่สุดท้ายนี้ก็จ่ายจริงๆนี่ก็ไปไม่ได้ครับเทอร์มาช เทอร์มาชครับริคาโด เอ็นดีดี สายเลียดมาเปติสัน เอ็นดีดีอ่าครับเข้าในแล้ววาดี้วาดี้ไหล มาที่อายุเซเปเรส
The referee has indicated there will be a minimum
จังหวะนี้ก็ โดนบล็อกก่อนนะครับ
of two minutes of added time.
บอลของไบรตันทดสองนาทีครับในครึ่งแรก ทดมาแล้วนาทีหนึ่ง มอนโตย่าครับปาสกอสย้อนกลับไปที่มาร์ตินมอนโตย่า โทริมาชพาสกรอสแล้วก็จบครึ่งแรกครับ เลสเตอร์ซิตี้กับไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนยังทำอะไรกันไม่ได้ครับยังเสมอกันอยู่ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อในครึ่งหลังนะครับเดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์ในครึ่งแรกที่เกิดขึ้นกันนะครับ ในช่วงนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับกด subscribe ที่ช่อง GOTJISIRI Channel ด้วยนะครับก็ ช่วงนี้ไม่มีบอลดูเนาะก็ ดู เกม FIFA 20 ไปก่อนนะครับแล้วก็ จะมีไลฟ์สดใน ช่วงเสาร์อาทิตย์ด้วยนะครับ พูดคุยข่าวสารกันนะฮะรวมถึง กลางสัปดาห์วันพุธนะครับก็จะมาไลฟ์สดด้วย มีข่าวอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ ก็ราวๆประมาณ สามถึงสี่ ทุ่มนะฮะ โดยประมาณนะครับ เป็นโอกาสในครึ่งแรกครับแต่ว่า ถ้าดูจากในครึ่งแรกนี่ไบรตันดูจะแจ้งกว่านะครับแต่ก็ยังขึ้นนำไม่ได้ มาดูตัวเลขกันครับ อือหือนี่ครับ โอกาสไบรตันเยอะกว่าก็จริงแต่ก็ยังไม่เฉียบคมพอนะครับเอาละครับเดี๋ยวเราไปชมเกมครึ่งหลังกันเลยครับ ที่ King Power Stadium ครับ คราวนี้เปลี่ยนฝั่งบุกบ้านนะครับ เลสเตอร์จากขวาไปซ้ายส่วนไบรตันจากซ้ายไปขวานะครับ ตอนนี้สตีเฟนครับอยู่ที่บอลให้ป๊อปเปอร์ โปเป้อ้าวโดนเมดิสันเกี่ยวได้แล้ววาร์ดี้ให้ อาโยเซ่ครับขึ้นเร็วไม่ได้ย้อนมาเอ็นดีดี เมดิสันครับย้อนมาเอ็นดีดี ทางซ้ายชินเวล ไหลแล้วครับเมดิสัน เมดิสันย้อนกลับมาชินเวลเมดิสันโอ้ล้ำหน้าก่อนครับเมดิสันโอ้โห แต่ว่าเล่นชิงกันสองคนแต่ไม่ได้ดูลายหรือเปล่าครับโอ้โหแต่ก็นิดเดียวแล้วครับ ของทางเมดิสัน เปิดมา อืมแล้วเป็นเลสเตอร์เก็บได้เมดิสันวาร์ดี้โดนซีเฟน เออเสียบที่บอลแล้วครับแดนเบิร์นแดนเบิร์นยังได้อยู่แดนเบิร์น ถึงก่อนครับป๊อปเปอร์ให้แดนเบิร์น ชิปมาติดอีแวนส์ เอดิดี้เก็บได้แล้วให้เบติสันนะครับเบติสันให้ชินเวลแต่ว่าจับยาวไปหน่อย บอลอยู่ที่แดนเบิร์นกลายเป็นบอลของไบรตันนะครับป๊อปเปอร์ให้มานิโมเป ป๊อปเปอร์ตอกส้นให้นิวโมเปนะครับ ซีเฟนจ่ายติดเบนเน็ตครับโอ้โห หลายๆจังหวะหลายๆครั้ง พื้นที่สุดท้ายก็จะ จ่ายไปติดคู่แข่งตลอดเลยแล้วจังหวะนี้ให้มาก็แดนเบิร์นถึงก่อนแต่ที่ปทิวไลอัน โอ้ไลอันเสียท่าแล้ววาดี้โอ้โหโห มาทิวไลอันโลไป จ่ายให้วาดี้ซะอย่างนั้นครับโอ้โหโหหนึ่งศูนย์เลยครับ โอ้เลสเตอร์ขึ้นนำแบบเหลือเชื่อเลยครับโอ้โห ดูอีกทีหนึ่งครับ ไลอันคือไม่มี ผู้เล่นของเลสเตอร์บีบแบบไหนนอกจากวาร์ดี้ที่อยู่ตรงนั้นครับแล้ววาร์ดี้ก็ไม่ได้บีบอะไรนะครับ โอ้ไปจ่ายดื้อๆแล้ววาร์ดี้ยิงนิ่มๆเลยครับโอ้โห กลายเป็นว่าเลสเตอร์ขึ้นนำได้อย่างง่ายดายเลยครับจังหวะแบบนี้นี่ โอ้โห อ่าครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ โอ้ต้องบอกว่าเสียหายจริงครับจังหวะที่ มัทธิวรันพลาดนะครับแล้วเปลี่ยนนะครับไบรตัน ถอดทาง ด้าน
Leicester City goal!
อารอนคอนนอรี่ออกนะครับ
Number nine, Jamie Vardy.
แล้วส่งทางด้าน เกนเมเร่ลงไปนะครับ กลายเป็นว่าเลสเตอร์นำแล้วครับตอนนี้แล้วบอลอยู่ที่อีแวนส์ เดี๋ยวว่าโมเมนตัมจะเสียเลยหรือเปล่าครับของทางไบรตันทางขวาอายุเซ่เปเรส เทอร์มันส์ ตักมาก็ติดมอนโตย่าแม่ระยะค่อนข้างจะประชิดไปหน่อยนะครับ บอลของไบรตันบ้างโมเปย้อนมาที่ปาสครอส ป๊อปเปอร์ให้โมเปครับ แกนเมเร่ จับยาวแล้วแต่ยังได้ครับเมเร่ให้โมเปจิ้มมา แกนเมเร่เราให้ครับนิวโมเปแล้วตรงตัวแคสเปอร์ชไมเคิลแล้วครับ แมดดิสัน เทอร์มันส์ อืมครับเซเลมัสได้ครับมอสให้โมเปย้อนมาปาสครอส แกนเมเร่จ่ายติด เอ็น ดี ดี แล้วครับ วางยาวมาก็มอนโตยะโอ้เขียวไม่ติดแล้วอาโยเซ่ ฉกได้แล้วครับอาโยเซ่เปเรส วาดี้ข้างหน้าแล้ววาดี้จ่ายก็ติดดิสดังครับไม่ทะลุครับ บอลของไบรตันครับเมอร์เล่ให้มาป๊อปเปอร์ออกขวาแดนเบิร์น แล้วเป็นป๊อปเปอร์ครับ แฟนเมอร์เล่ เลือกทางขวาครับป๊อปเปอร์ปัดมาก็ติดสยุนชูแล้วอืมจังหวะสุดท้ายมาอย่างดีครับริคาโดย้อนไปที่ชไมโค เบนเน็ตครับวางยาวก็ไม่แม่นแล้ว แต่แดนเบิร์นครับบอลอยู่ที่ซีเฟนส์ แดนเบิร์น เดี๋ยวซีเฟนจ่ายเสียครับติดชินเวล เป็นฝั่งเลสเตอร์บ้างครับเอดีดีให้เทเลมันส์เอดีดีเทเลมันส์ อือหือแล้วโดนเบียดโดยซีเฟน ปาสกรอส เมอร์เล่ เข้าในแล้ว โมเปครับป๊อปเปอร์ให้ปาสกอตตอกส้นให้ ว่าติดอีเวนส์ จังหวะจบสุดท้ายของไบรตันก็ ยังไม่มาครับ ก็จะมีแค่ช็อตเดียวเท่านั้นครับในครึ่งหลังเนี่ย เว็บสเตอร์ ซีเฟนครับมาที่ป๊อปเปอร์ก็เกี่ยวไม่ติดชินเวลชินเวลก็ไปเสียหลักเสียหลักให้กับป๊อปเปอร์อาครับบอลของทางไบรตันป๊อปเปอร์ ไหลเลียดให้นิวโมเป แกนมาเล่ให้โอ้นี่ก็น้ำหนักขาดอีกครับ เลสเตอร์ก็ไปเสียอีกครับโอ้โหแล้วเป็นบอลของไบรตันครับป๊อปเปอร์ แดนเบิร์นครับ เกมไม่หยุดเลยนะครับครึ่งหลังเนี่ย บอลแทบไม่ตายครับอืมทางขวาเปิดโค้งมาชไมโคชกมาครับแถวสองปาสกอตจ่ายมาที่โมเปโอ้โห มาลูกนี้ก็เบาไปครับเข้ามือชไมโคครับโอ้โห แล้วสถิติการเจอกันห้าครั้งหลังสุดนะครับ ทั้งคู่นี้ไบรตันไม่ชนะเลสเตอร์เลยนะครับ ถ้านับในเฉพาะลีกสูงสุดนี้เจอกันแค่ห้าครั้งเท่านั้นนะครับ ในชื่อพรีเมียร์ลีกนี่นะครับ พาสกรอส วางยาวก็ลึกไปถึงชไมโคครับ เบนเน็ต เอดีดีครับให้วาร์ดี้อายุเซเปเรส วาร์ดี้ช่วงท้ายเกมแล้วหรือว่าจะ สองศูนย์ หรือไม่ครับของทางเลสเตอร์ชินเวล เข้าในวาร์ดี้ไปได้วาร์ดี้วาร์ดี้จิ้มมาให้กับอายุเซเปเรสโอ้โหโห โอ้แต่ว่ายิงไปตรงตัวมันจะลอยอันครับยังฝังไม่ได้ครับเลสเตอร์
Will you please give a round of applause
โมเป
for today's
ไปตรงนี้ก็ไม่มีใครครับ
number six,
เอแวนส์ ย้อนไปที่เชไมโค
Johnny Evans.
เอแวนส์อือหือเตะทิ้งออกข้างเลยครับ
The official has indicated there will be a minimum of two minutes of added time.
ทดแค่สองนาทีครับ เปลี่ยนนะครับ
Substitution for Leicester City coming off the pitch,
เลส เตอร์ เอซิอินินาโชครับแทนเซเปเรสส่วน
number seventeen, Thomas Palmer. To be replaced by
ไบรตันส่งทางด้านเอโด
number fourteen,
ทอสซาดลงไปครับ
Kelechi Iheanacho.
ทอสซาดในแทนทางด้าน โซลิมาชนะครับแดนเบิร์นโดนเบียดโดยเบนเนตชินเวล เบนเนต เราก็จบเกมครับโอ้โห จังหวะความผิดพลาดครั้งเดียวของแมทธิวไรอันครับเสียหายเลยครับโอ้โหทำให้เลสเตอร์ เก็บสามแต้มได้ในเกมนี้ครับเฉือนชนะไบรตันได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ ก็ มีให้รับชมเรื่อยๆนะครับใน FIFA 20 ท่านใดอยากชมคู่ไหนก็คอมเมนต์กันมานะครับ เดี๋ยวก็จะมีเกมเชลซีกับแมนซิตี้ด้วยนะครับ ในวันถัดไปนะครับ จะหมุนเวียนแทบทุกทีมนะครับนะ อันนี้ทำให้แฟนเลสเตอร์นะครับ ก็ของจริงไม่รู้ว่าวันไหนนะฮะก็รับชมใน FIFA 20 ไปก่อนนะครับก็ ในช่วงไม่มีบอลดูนี่ทางช่องก็จะพยายามอัพคลิป FIFA 20 แล้วก็จะมีการไลฟ์สดคุยกันนะครับ เสาร์อาทิตย์ ในช่วง สามถึงสี่ ทุ่มนะครับแล้วก็ กลางสัปดาห์วันพุธนะครับ ก็จะมาสดคุยกันมีข่าวอะไรมาพูดคุยกันนะครับเนาะสถานการณ์ตอนนี้จะบอกว่าสาหัสแล้วนะครับที่อังกฤษเนี่ย ทั้งนายก ทั้งเอ่อ เจ้าฟ้าชายชาวก็ ติดไวรัสโควิด สิบเก้า นะแล้วนี่ครับโอ้จังหวะ โอ้โห เสียหายจริงๆครับมาเจลไรอันแล้วไปเสียให้กับวาร์ดี้แบบนี้ก็ไม่เหลืออาครับลาทุกท่านไปเลยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ